เวลาเราพูดถึง AI เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงแต่ซอฟต์แวร์ที่มันล้ำๆใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังที่คอยขับเคลื่อนการเติบโตทั้งหมดนี้เลย นั่นก็คือบริษัท Celestica หรือที่ใช้ตัวย่อในตลาดหุ้นว่า CLS ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ ผมแหละครับ เราจะมาเจาะลึกบริษัทที่บอกไปเมื่อกี้ ที่เป็นเหมือนกับเครื่องยนต์กลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ AI ทั้งหมดเลย
เขาบอกกันว่ายุค AI เนี่ยมันก็เหมือนยุคตื่นทองในโลกดิจิตอลเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ในขณะที่ทุกคนกำลังแบบแห่กันไปขุดทองเนี่ย ใครกันนะที่เป็นคนขายพลั่วกับเสียม ซึ่งเป็นของที่จำเป็นที่สุดในการขุดทองครั้งนี้
โอเค ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเราในวันนี้นะครับ เรามาปูพื้นกันก่อนนิดหนึ่งทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนว่า เฮ้ยทำไม AI มันถึงได้โตเร็วโตแรงขนาดนี้
คือต้องบอกว่าการปฏิวัติ AI เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันวิ่งอยู่บนฮาร์ดแวร์ที่แบบทรงพลังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์เน็ตเวิร์กต่างๆ หรือแม้กระทั่งระบบไฟ คือเบื้องหลังความเจ๋งของ AI ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันคือโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพทั้งหมดนี่แหละครับ ที่ต้องมีคนคอยออกแบบสร้าง แล้วก็ดูแลมันอย่างดีเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่ Celestica หรือ CLS เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย ในฐานะบริษัทที่อยู่เบื้องหลัง เป็นคนสร้างไอ้เจ้าโครงสร้างพื้นฐานที่ว่านี่แหละครับ
แล้วเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ โมเดลหลักของ CLS เนี่ยเขาเรียกว่า CMS นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Contract Electronics Manufacturing Services ฟังดูยากเนาะ แต่ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะก็คือ บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆนะครับ เขาจะมาจ้าง CLS ให้ผลิตฮาร์ดแวร์ตามแบบที่เขาต้องการเลย มันก็เลยทำให้บริษัทพวกนั้นเนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเองได้เต็มที่ไงครับ
แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไร คือเขาดูแลลูกค้าแบบครบวงจรเลยครับ ตั้งแต่ต้นจนจบจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะ ตั้งแต่ช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์เลยนะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิต จัดการเรื่องขนส่งที่มันซับซ้อนมากๆ ไปจนถึงดูแลหลังการขาย คือเรียกว่ามาที่เดียวจบเลย นี่แหละครับคือข้อได้เปรียบสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่อง supply chain ของตัวเอง
ทีเนี้ยแล้วเงินมาจากไหน รายได้หลักๆ ของบริษัทนะครับ มาจาก 2 กลุ่มธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็นเมกะเทรนด์ทั้งคู่เลย ส่วนแรกเนี่ยก็คือกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งก็คือพวกฮาร์ดแวร์สำหรับ AI แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์โดยตรงเลยครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มโซลูชันด้านการเชื่อมต่อแล้วก็คลาวด์ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 2 กลุ่มนี้เป็นตลาดที่แบบมีแต่จะโตขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เอาล่ะครับ พอจะรู้จักบริษัทกันไปคร่าวๆแล้วเนาะ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือการวิเคราะห์แบบเจาะลึก เรามาเริ่มกันที่ฝั่งกระทิงหรือ Bull View กันก่อนเลย ว่ามีเหตุผลอะไรบ้าง ที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าหุ้นตัวนี้มันยังไปต่อได้อีก
ก่อนจะไปลงลึกในแต่ละฝั่งนะครับ เรามาดูภาพรวมเทียบกันให้เห็นชัดๆก่อน ฝั่ง bull หรือฝั่งที่มองบวกเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยความต้องการฮาร์ดแวร์ AI มันพุ่งกระฉูดเลย แล้วนักวิเคราะห์ก็พากันปรับเป้าราคาขึ้น นี่คือปัจจัยหนุนชั้นดีเลย ส่วนฝั่ง bear หรือฝั่งที่มองลบหน่อย เขาก็จะกังวลเรื่องการแข่งขันด้านราคาที่ดุเดือด แล้วก็ความเสี่ยงเรื่อง supply chain ครับ
นี่คือหัวใจหลักของฝั่งกระทิงเลยครับ ประเด็นนี้เลยคือความต้องการฮาร์ดแวร์สำหรับ AI แล้วก็ Cloud เนี่ย มันกำลังแบบระเบิดเถิดเทิง คือพอพวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้าง Data Center สร้างโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ใช่ไหมครับ มันก็ส่งผลโดยตรงเลยมาที่รายได้ แล้วก็กำไรของ CLS ที่มีแนวโน้มจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดไปด้วยนั่นเอง
แล้วก็ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยที่มองเห็นโอกาสนะครับ คือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เลยนะ อย่าง RBC หรือ Goldman Sachs เนี่ย ก็เริ่มออกมาส่งสัญญาณบวกกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปรับเป้าราคาขึ้น หรือการให้คำแนะนำในเชิงบวกกับหุ้นตัวนี้ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นสัญญาณความเชื่อมั่นที่ชัดเจนมากๆ จากผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดนั่นเองครับ โอเค ฟังเรื่องดีๆกันมาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างครับ มาดูมุมมองของฝั่งหมี หรือ The Bear View กันว่า มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่นักลงทุนอย่างเราๆ ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
ใช่แล้วครับคำถามสำคัญมันก็คือ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรล่ะ ที่ฝั่งกระทิงอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอ
ความเสี่ยงหลักๆที่ต้องดูเลยนะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยคือการแข่งขันที่รุนแรงมากในธุรกิจ CEMS คือมันอาจจะนำไปสู่สงครามราคาที่แบบบีบให้กำไรมันน้อยลงได้ 2 คือความเปราะบางของ supply chain ครับ นึกภาพว่าแค่ชิปขาดตลาดจุดเดียวเนี่ยก็อาจจะกระทบการผลิตทั้งระบบได้เลย 3. ธุรกิจแบบนี้มันค่อนข้างอ่อนไหวกับภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวก็กระทบแน่ๆ และสุดท้ายข้อ 4 ครับ คือความเสี่ยงจากการที่ต้องพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่แค่ไม่กี่รายมากเกินไป
เอาละครับ หลังจากที่เราพิจารณากันมาทั้งมุมบวก แล้วก็มุมที่เป็นความเสี่ยงแล้วเนี่ย เรามาปิดท้ายกันดีกว่า มาดูตัวเลขและข้อมูลสำคัญสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อจากนี้ครับ
อ่ะ มาดูตารางนี้กันนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เป็นไปได้ หรือ scenario analysis ในกรณีที่แบบระมัดระวังหน่อยหรือ conservative เนี่ย ราคาอาจจะอยู่ในช่วง 290 ถึง 320 ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นไปตามที่ส่วนใหญ่เขาคาดกัน หรือ base case ก็จะอยู่แถวๆ 320 ถึง 360 ดอลลาร์ครับ และในสถานการณ์ที่ดีที่สุดเลยนะ คือ bullish ถ้าเกิดว่าได้อานิสงส์เต็มๆ จากดีลใหญ่ๆ เนี่ย ก็มีโอกาสทะลุ 360 ไปจนถึง 420 ดอลลาร์ หรืออาจจะสูงกว่านั้นได้เลย
ส่วนใครที่เป็นสายเทคนิคนะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจให้ดูกัน แนวรับสำคัญมาก ๆ ที่เหมือนเป็นด่านแรกเลยเนี่ยนะ จะอยู่แถวแถวๆ300 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับทางจิตวิทยาด้วยนะครับ ในขณะที่แนวต้านที่เปรียบเหมือนกำแพงที่ต้องฝ่าไปให้ได้ ก็คือโซน 350 ถึง 360 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากว่ามันทะลุไปได้เมื่อไหร่นะครับ ก็อาจจะเปิดประตูสู่ระดับ 400 ดอลลาร์ได้เลยทีเดียว
แล้วคำถามคือถ้าจะติดตามหุ้นตัวนี้ต่อต้องดูอะไรบ้าง ประเด็นสำคัญเลยนะครับ เวลาที่รายงานผลประกอบการรายไตรมาสออกมาเนี่ยที่ต้องจับตาดูก็คือ 1. การเติบโตของรายได้ แล้วก็ยอดคำสั่งซื้อที่ค้างอยู่หรือ backlog 2. อัตรากำไรขั้นต้น และกำไรจากการดำเนินงานเป็นยังไง 3. การคาดการณ์หรือ guidance ของบริษัทสำหรับไตรมาสข้างหน้า เขามองอนาคตยังไง และ 4 ครับ ข่าวการเซ็นสัญญาใหม่ๆ กับลูกค้ารายใหญ่ ข้อมูลพวกนี้แหละครับ จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย ที่จะบอกเราได้ว่าเรื่องราวของ CLS เนี่ย มันจะเดินไปในทิศทางไหน
และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในขณะที่เทรนด์ AI มันเติบโตแบบไม่หยุดยั้งจริง ๆ เนี่ย หุ้นที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบ ๆ อย่าง CLS จะกลายมาเป็นผู้ชนะตัวจริงในเกมนี้ได้หรือเปล่า นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Celestica ที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับ